यहाँ प्रेम की गंगा बहती है, यहाँ अमन की देवी रहती है। काशी है इसका दूजा नाम, इस नगरी को मेरा प्रणाम। ये है शान बनारस की, यही पहचान बनारस की।
ข้าแต่องค์พระศิวะมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ตามที่ลูกได้รับมอบหมายงานจากพระองค์นั้น ให้เผยแพร่ธรรมะในศาสนาแห่งพระองค์ ให้จารึกลงในหัวใจเหล่าฮาริโอมนั้น บัดนี้ข้าบาทได้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะโดยใช้ชื่อว่า ผู้กลับมาเกิดใหม่ศรีสัตยา เป็นการร้อยเรียงอักษรบรรยายธรรมะในศาสนาแห่งพระองค์ตามทัศนะของบาบากูฮี ฉบับปฐมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ข้าบาทขอน้อมถวายเป็นการปฏิบัติศาสนกิจบูชาแด่พระองค์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรอันสูงสุด ขอบารมีจากการที่ได้เผยแพร่ธรรมะในศาสนาแห่งพระองค์นี้ นำพาให้เหล่าฮาริโอมทุกๆท่าน ที่ได้อ่านบทความเหล่านี้เกิดปัญญาในการพิจารณาเข้าใจและนำธรรมะนี้ไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลแท้จริงและเป็นการยกจิตวิญญาณของฮาริโอมทุกๆท่านที่ได้อ่านให้สูงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนหลุดพ้นจากการเกิดดับเถิด บาบาเป็นพราหมณ์ผู้ถือบวชในศาสนาแห่งพระศิวะมหาพรหม ด้วยเหตุที่บาบาได้รับบัญชาจากพระผู้เป็นเจ้า หมายถึงองค์ศิวะมหาพรหม ให้สร้างเทวาลัยศิวะมหาเทพที่บ้านดอนยางตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนั้น มุ่งหมายให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของรูปเหมือน แทนองค์พระศิวะมหาพรหมที่ใหญ่ที่สุดนับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานแรก ในชีวิตของความเป็นพราหมณ์ ของบาบาเอง และเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุด ที่ได้อุทิศทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตและอุทิศเวลา ที่เหลืออยู่สำหรับชีวิตนี้ให้แก่พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความรักความศรัทธาอย่างหมดหัวใจไม่ลังเลสงสัยในการกระทำ ตามบัญชาแห่งพระผู้เป็นเจ้าด้วยความรัก และความหวัง ให้สาธกชนหรือฮาริโอม ได้มีสถานที่สักการะบูชาพระผู้เป็นเจ้าอีกทั้งให้เหล่าฮาริโอมได้มีที่พึ่งที่อาศัย เมื่อเกิดความทุกข์หรือปัญหาในชีวิต ที่สำคัญเพื่อให้เหล่าฮาริโอมได้รับรู้ถึงความรัก การให้ ความเมตตา ซึ่ง องค์พระควันเจ้า ได้มีให้แก่เหล่าฮาริโอมทุกๆท่าน อย่างเท่าเทียมเสมอกัน นอกเหนือจากงานสร้างมหาเทวาลัยแล้วบาบา ได้รับมอบหมายงานอีกชิ้นหนึ่งและมีคุณค่ามหาศาล ในชีวิตของบาบา งานสร้างนั้นคือสร้างมหาเทวาลัย ถึงแม้จะใช้เงินจากแรงแห่งศรัทธาไปมากมายเพียงใด ก็คงจะหมดความหมาย หากเหล่าฮาริโอมไม่เข้าถึงหัวใจ แห่งพระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้สัมผัสธรรมะในศาสนาแห่งพระองค์ งานสร้างมหาเทวาลัยเป็นสิ่งที่แสดงถึงการมีอยู่จริงขององค์พระควัน และจะไม่ก่อให้เกิดผลใด ถ้าเหล่าฮาริโอมไม่สามารถนำธรรมะ ในศาสนาแห่งพระองค์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการนำพาทุกท่าน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในขณะที่ยังดำรงชีวิตอยู่ และเพียรสร้างสันติสุขให้เกิดแก่ตนเอง แก่ผู้อื่น แก่โลกใบนี้ ธรรมะในศาสนาแห่งพระองค์นี้ จะเป็นสิ่งที่นำพาทุกท่านให้หลุดพ้นจากการต้องกลับมาเกิดอีก เปลี่ยนเส้นทางการเวียนว่ายตายเกิด มุ่งสู่อ้อมกอดขององค์พระควัน เมื่อแสงแห่งชีวิตนี้ดับสิ้นลง ด้วยความเคารพต่อท่านสัตยาไส บาบา หนังสือเล่มนี้ใช้ชื่อว่า ผู้กลับมาเกิดใหม่ ศรีสัตยา อันแปลความถึง ดวงจิตที่กลับมาเกิดใหม่นี้ คือ ดวงจิตของท่านศรีสัตยา พระนามของท่านนั้น คล้ายคลึงกับพระนามของท่านสัตยาไสบาบา ดังนั้น บาบาเองจึงต้องขอยืนยันว่า พระนามศรีสัตยา เป็นพระนามที่ระลึกได้ในสภาวะแห่งธรรม มิได้กล่าวอ้างนามด้วยเจตนาให้เหมือนหรือคล้ายคลึงกับนามของท่านสัตยาไส บาบา ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาประโยชน์ใดๆ อันมิชอบจากนามนี้เลยแม้แต่น้อย และ ขอยืนยันอีกว่าพระนามศรีสัตยา เป็นดวงจิตคนละดวงกับท่านสัตยาไสบาบา อันเป็นที่เคารพของประชาชนโลกและ ธรรมะที่ร้อยเรียงนี้เป็นธรรมะในทัศนะของ บาบาโกเฮเอง ธรรมะที่บาบาได้ร้อยเรียงเป็นลายลักษณ์อักษรนี้ มิเคยปรากฏมีการจัดพิมพ์ที่ใดมาก่อน เป็นธรรมะที่พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดเมตตาถ่ายทอดด้วยพระองค์เอง เพื่อให้บาบา ได้เผยแผ่ธรรมะ เหล่านี้ที่มีอยู่มาเนิ่นนาน อีกทั้งบางส่วน ยังเป็นความลับแห่งสวรรค์ เป็นการเชื่อมต่อระหว่างองค์พระควันเจ้า กับมนุษย์และบาดาล ซึ่งผู้ที่สัมผัสถึงพลังเหล่านั้นได้ ก็จะทราบดีว่ามีอยู่จริงแท้แน่นอน พระผู้เป็นเจ้า เมตตาต่อฮาริโอมทั้งหลาย โดยให้บาบา เปิดเผยความลับแห่งสวรรค์ ให้ท่านฮาริโอมทั้งหลาย ได้สัมผัสธรรมะในศาสนาแห่งพระองค์ ขอให้ทุกๆท่าน อย่าปล่อยโอกาสทองนี้ให้หลุดลอยไปเลย นับแต่เวลาที่ท่านได้อ่านบทความนี้ ทุกวินาที มีค่าสำหรับการสรรสร้าง และสั่งสมกรรมดี ให้มากจนปรากฏเป็นรอยจารึก ไว้ในหัวใจของฮาริโอมทุกๆท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นฮาริโอมในศาสนาแห่งพระศิวะมหาพรหม ขอพรอันประเสริฐสุดจากพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดประทานพรให้ฮาริโอมผู้ได้อ่านและฟังธรรมะแห่งพระองค์สามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของฮาริโอมและก่อให้เกิดสันติสุขแก่ตนเองแก่ผู้อื่นและเกิดแก่โลกใบนี้ด้วยเถิด ฮาริโอมทั้งหลายพึงระลึกไว้เถิดว่าดวงจิตแต่ละดวงที่ก่อเกิดขึ้น ต่างมีเป้าหมายและหน้าที่แตกต่างกัน แต่ละดวงจิตนั้นมีความสำคัญในความเป็นอยู่ของมวลมนุษย์ทั้งสิ้น ดวงจิตนี้ก็เช่นกัน เป็นดวงจิตที่ได้อุทิศทุกสิ่งให้แก่ องค์พระควัน ด้วยความศรัทธาและตั้งมั่นในความรัก ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า มิคอนแคนมาเนิ่นนานแล้ว
यहाँ प्रेम की गंगा बहती है। आज अंधेरी रात।
บาบาขอกล่าวถึง ท่านศรีสัตยา ซึ่งเป็นองค์เทพองค์หนึ่งที่อยู่บนพรหมโลก มีหน้าที่คอยรับราชโองการ จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในการสร้างสรรค์สันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ ทุกหนทางที่จะกระทำได้ ท่านศรีสัตยาจึงได้แบ่งดวงจิตของท่านเป็นหลายดวงเพื่อลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ดวงจิตดวงหนึ่งที่เกิดขึ้น ได้ถือกำเนิดขึ้นทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย บริเวณแถบเทือกเขาหิมาลัย อันเป็นดวงจิตที่ตั้งมั่นบำเพ็ญบารมีเป็นนักบวชเป็นบาบา เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณตลอดมา ดวงจิตนี้ได้เกิดขึ้นมาประมาณสามร้อยแปดสิบปีมาแล้ว โดยในทุกภพที่เกิดขึ้น ดวงจิตนี้เกิดแล้วดับเพื่อหาประสบการณ์ เพื่อบำเพ็ญและเพื่อเตรียมการในการกระทำตามที่ได้รับราชโองการมาจากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในภพปัจจุบันนี้เป็นภพที่เจ็ดแล้ว ซึ่งดวงจิตที่กล่าวถึงนั้นก็คือ บาบากูฮี เป็นดวงจิตที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และภพปัจจุบันนี้ก็มีหน้าที่รับราชโองการแห่งพระผู้เป็นเจ้าในการกระทำทุกวิถีทางเพื่อยกจิตวิญญาณของเหล่าฮาริโอมทุกท่านให้สูงยิ่งขึ้น นำพาเหล่าหริโอมทุกท่านเดินทางมุ่งสู่พรหมโลกและสู่ความหลุดพ้นในที่สุด บาบาโกเฮเดิมมีชื่อว่า นายวรเชษฐ์ วชิระทรงกุล เป็นบุตรของพ่อค้าคนจีนที่เดินทางมาจากผืนแผ่นดินใหญ่ มณฑลสัวเถา บิดาชื่อนายซ่งคุณแซ่ตั้ง มารดาชื่อนางเซียมเจงแซ่เตีย ทั้งบิดาและมารดาเป็นคนเชื้อสายจีนโดยแท้ บาบาโกเฮ เป็นบุตรคนที่ห้าของพี่น้องทั้งหมดห้าคน ชายสองคน หญิงสามคน ถือกำเนิดในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ปีขาน เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ที่จังหวัดชัยนาท ในการปฏิบัติธรรมของบาบาโกเฮนั้น ได้ปฏิบัติอย่างจริงจังทางสายพุทธ โดยการนั่งสมาธิ เดินจงกรม สวดมนต์ ไหว้พระ ตามแบบฉบับของพุทธศาสนิกชน ทั่วๆไป อย่างสม่ำเสมอ เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา สาเหตุหลักที่บาบาได้หันมาสนใจธรรมะ คือ เมื่อบาบาได้ตรวจพบว่า ตนเองนั้นป่วยเป็นเนื้อร้าย จึงต้องตัดเนื้อร้ายนั้น